สถานีรถไฟ LuangPrabang ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟหลวงพระบางนะคะ กำลังจะเดินทางไปยังวังเวียง บรรยากาศรอขึ้นรถไฟนะคะ สวยมากวิวสวยมากนะคะ ตอนนี้รถกำลัง จะออกเดินทางไปวังเวียงนะคะ ขึ้นรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่ยังไม่ได้นั่งก็มีนะคะ รถออก โชคดีค่ะได้นั่งติดหน้าต่าง หิว
เปิดให้ มีไงเปิดให้หน่อย
กินกันบนรถไฟเลยนะคะ <laughs> วิวสวยนะคะ รถวิ่งไปได้สักพักหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วนะคะ ตั๋วรถไฟนี้เราให้เขาจองนะคะ ประมาณแปดหมื่นหกพันกีบนะคะ น่าจะประมาณ ชั้นสองไหมคะในรถเขากำลังเข้าอุโมงค์นะคะ มีหมอกด้วยอ่ะดูหมอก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  หมอก อืม ดูหมอกดูหมอก
ສະບາຍດີຜູ້ໂດຍສານທຸກທ່ານ ຂະນະນີ້ຂະບວນລົດໄຟຂອງພວກເຮົາໄດ້ຢຸດຈອດຊົ່ວຄາວ ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ມີເດັກນ້ອຍມານຳ ກະລຸນາເບິ່ງແຍງເດັກນ້ອຍຂອງທ່ານໃຫ້ດີ ແລະ ບໍ່ໃຫ້ແລ່ນຫຼິ້ນໄປມາຕາມທາງຍ່າງ ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື.
ได้มีดูเรียนถ่ายรูปแบบนี้ เข้าอุโมงค์อีกแล้วมั้งเนี่ย เข้าอุโมงค์แล้ว อุโมงค์เยอะมากนะคะ เส้นทางหลวงพระบางวังเวียง สวยมาก วิวหลักล้าน เข้าอุโมงค์อีกแล้ว สถานีกาสีนะคะ ถ้าเป็นรถไฟความเร็วสถานีนี้เขาจะไม่จอดนะคะ แต่คันที่เรานั่งมานี้เป็นรถไฟธรรมดานะเลยจอดที่สถานีกาสี
สบายดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้ขบวนรถไฟแม่นได้ออกจากสถานีกาสีแล้ว สถานีต่อไปเป็นสถานีวังเวียง ขบวนรถไฟจะฮอดสถานีวังเวียงในเวลา สิบเจ็ดโมงสี่สิบสี่นาที รถจะจอดเพียง สี่ นาที อีกห้าผู้โดยสารจะลงรถ กรุณากຽມພ້ອມก่อน
<laughs> บาย นั่งมาด้วยกันนะคะเด็ก มาถึงแล้วนะคะ สถานีวังเวียง อ่า จากหลวงพระบางก็ประมาณ สี่โมงยี่สิบนะคะ มาถึงนี่ก็ห้าโมงสี่สิบห้านะคะ ประมาณ ชั่วโมงยี่สิบห้านาทีก็มาถึงแล้วนะคะ แต่ถ้ามารถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่จอดระหว่างทางเนาะ คืนนี้เราก็พักที่แกรนด์วิวริเวอร์ไซด์นะคะ Walk in นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จองมา ห้องก็โอเคนะคะ ในคืนละ สองแสนห้าหมื่น กีบ เท่ากับที่หลวงพระบางเลยนะคะ แต่ว่าห้องก็จะแคบกว่านิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ ข้างหลังนี้ก็คือจะตรงกับ River View Bungalow นะคะ เก็บของเรียบร้อยแล้วก็ออกมาหาอะไรกินนะคะ คนจะน้อยไปนิดนึง หรือว่าเรามาดึก เรามาก็เกือบเกือบสองทุ่มแล้วเนาะค่ะ จากสามแยกเข้ามานะคะก็
แถวนี้ก็จะขายโรตีนะคะ
สังเกตป้ายโรงแรมลุงนครหรือนะคะ
มีโรตี
เดินเข้ามาก็จะเจอโค้งนี้นะคะตรงแถวเนี้ยที่พักจะมีเยอะเลยนะคะ
กินร้านนี้ไหม ไม่เข้าร้าน
ข้างหลังจะเป็นริมน้ำนะคะ
นี้เรา
ก็จะมีร้านโรตีมีร้านอาหารขายนะคะ
ที่นี่ค่ะ แกรนวิว ริเวอร์
ร้านนี้ก็จะอยู่ข้างๆที่พักเราเลยค่ะ
ฮะ <laughs> นี่ อันนี้มีแต่โรตีใช่ไหม เราพวกพวกอาหารไม่ไม่ขายป่ะ
อาหารมีข้าวผัดมีผัดกะเพรามีเฝอ
อ๋ออ่ะโอเคจ้ะ
พี่ตีบก็จะเป็นเจ้าของร้านรถเช่าตรงหัวมุมนี้เลยนะคะ ครั้งก่อนที่เรามาก็มีโอกาสได้รู้จักแกนะคะ ก็เลยชวนมานั่งด้วย
ได้แล้วนะคะ ซื้อหวย <laughs> ไปลุ้นค่ะไปลุ้นวันนี้
กินข้าวเสร็จแกก็ชวนมาต่อที่บ้านแกนะคะ คืนนี้คงอีกยาวค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็ไปเดินตลาดเช้านะคะ ไปหาอะไรกินนะคะ ก็ได้โจ๊กคนละถ้วยค่ะ กินได้แค่นี้แหละค่ะ อิ่มแล้วเราก็ไปเช่ารถที่ร้านพี่ตีบนะคะ ซึ่งเราก็ได้จองไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะ
เท่า เท่าไหร่คะน้ำมันเท่าไหร่ หกหมื่น
วันนี้เราก็จะไปบูรกูลหนึ่งนะคะ ผาหนามไซ แล้วก็บูรกูลสองนะคะ ตามไปเลย
สภาพถนนซะก่อน โอ้ย โอ้ยระวังนะ ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะถนน อ่ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่เจอป้ายแล้ว ถึงห้าร้อยเมตร สบายดีวังเวียง ภูเขาลูกใหญ่มากเป็นเขาหินปูน สูงมากอ่ะ เช่ารถมากันเหรอคะ
ครับ
เนื่องจากเมื่อคืนกลับห้องดึกนะคะ เอาเป็นว่าถ้ำก็ไม่เข้า เขาก็ไม่ขึ้นนะคะ เอาเท่าที่ไหวเนาะ <laughs>
นี่เรากำลังจะไปบลูลากูนหนึ่ง สะพานฟ้า ยังมีหมอกอยู่เลยอ่ะ
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
อันนี้เรากำลังไปบูรกูลนะคะ บูรกูลหนึ่ง จากตัวเมืองก็ประมาณแปดโลนะ ว้าว ว้าวมาก กำลังเกี่ยวข้าวแล้วนี่เขาเกี่ยวข้าวกันแล้วนะ ที่เจอป้ายนะคะเลี้ยวจากป้ายเข้าไปก็ประมาณ เจอป้ายแล้วเลี้ยวขวาเข้ามานะคะประมาณเข้ามาอีกประมาณกิโลหนึ่ง ก็จะถึงบูรกูล ทางไหน
นี่นะ
หนึ่งหนึ่งทางนี้ ทางนี้จะเป็นบูรกูลสามนะ ถนน <laughs> ดูถนนนะคะ ถ้าไปบูรกูลสามนี่ถนนลูกรังนะคะ หัวแดงกลับมาแน่นอนค่ะ <laughs> ไปไป ถ้าขับมอไซค์นี่รับรอง ถึงแล้วนะคะ บูรกูลหนึ่ง
แค่ที่เรามาว่ะ
มีรถเช่าแบบนี้ด้วยนะคะ เช่าแบบนี้ขับก็ได้ ไม่กุ๊บ
นี่ปะ
อ่ะ ถึงแล้วบุรพลสอง เท่าไหร่ ดูเอาเถิด หินก้อนใหญ่มาก โอ้ ก้อนใหญ่มาก <laughs>
บลูลากูนสองก็จะอยู่ไม่ไกลจากบลูลากูนหนึ่งนะคะ ให้เรากลับมาที่เดิมตรงทางแยกก่อนจะเลี้ยวเข้าบลูลากูนหนึ่งอะค่ะ แล้วไปทางซ้ายนะคะ ก็จะห่างกันประมาณเจ็ดกิโลนะคะ ขากลับออกมาจากบลูลากูนได้นิดเดียวนะคะ ฝนก็ตกทำให้ถนนลื่นนะคะ ก็เสียหลักเล่นโคลนนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นอะไรมากนะคะ ก็มีชาวบ้านมาช่วยยกรถให้นะคะ
กรุณาติดตามฟังการแจ้งเตือนเมื่อรถออก สถานีต่อไปแม่นสถานีหลวงพระบาง
女士们、先生们，
ทางรถไฟ และບ່ອນຢືນລໍໃຈທີ່ທ່ານໃຊ້ບໍລິການນັ່ງລົดໄຟ อี เอ็ม ยู ຂອງ ບໍລິສັດ
旅客，请您留意开车提示。
Ladies and gentlemen, we are arriving at Luang Prabang Station. Please take all your belongings and mind the gap between the train and the platform.